สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนมาทำแกงจืดหมูบะช่อนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการใช้หมูสับนะครับ หรืออาจจะเป็นหมูบดก็ได้นะครับ มาผสมกับซอสหอยนางรมประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยเล็กน้อย หลังจากนั้นผมจะหั่นผักกาดฟางตุ้งนะครับ 1 หัว แล้วก็ผักกาดขาวนะครับ ประมาณ 4-5 ใบนะครับ ก็จะเลือกเป็นใบที่สีเขียวๆนะครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ต่อใบประมาณ 4 ชิ้น หลังจากนั้นต้มน้ำให้เดือดประมาณ 1 ลิตร ใส่แครอทซอยลงไปครับ แล้วก็จับผักลงมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ ลงไปใส่ในน้ำที่กำลังเดือด แล้วก็ตามด้วยนะครับผักกาดฟางตุ้งนะครับลงไป ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่หมูบะช่อนะครับ โดยปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็กดให้แบนสักหน่อยนะครับ ลงไปโปะด้านหน้าครับ อันนี้ก็ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็พอได้ที่นะครับ เราก็จะวางตัวแครอทนะครับ ที่เป็นหั่นเป็นแว่น ประมาณ 5-6 แว่นครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดให้จมน้ำนะครับ เราก็ตุ๋นไปนะครับ เพื่อให้ผักสุกนะครับ หมูก็จะสุกพร้อมกัน พอเปิดมาอีกประมาณสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีก็เดือด ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ จะได้เป็นแกงจืดหมูบะช่อนะครับ ที่รสชาติกลมกล่อมสดคล่องคอร้อนๆนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่นะครับ กินกับข้าวสวยหรือจะกินเล่นก็ได้ หรือกินกับน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะครับ เป็นเมนูที่อร่อยมาก ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ